ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเจอดับตัว carry ซินิเทียก็ถือว่าเป็น carry นะ คิดซะว่าเป็น carry แล้วกัน เจอดับตัวอย่างนี้ก็เลยต้องจัดคลิปดูหน่อยดิเผื่อมันจะดี
ดึงให้โดนแล้วกัน
ดึงให้โดนแล้วกัน
แอมดึงมาตายหมดแล้วน่ะ
มันหรือเรา
ตาม
<laughs> ชนะ5แล้วใช่ปะไม่จำไม่ได้อะไม่รู้ชนะกี่เกมละไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ ไม่ได้สังเกตดูลืม ไวโอหัวร้อนเตรียมตัวตายเลยแป้งมึงเนี่ย ซินน่าจะออฟเนาะ แวนกลาง เทลน่าจะโลม มาเราดูดิเจอทีมฝั่งตรงข้ามคอนเทนต์ carry 5แล้ว <laughs> มันมีโอกาสแพ้ได้นะเว้ยไม่ใช่จะแพ้ไม่ได้ carry 5ต้นเกมอย่างโหด
มันแรงนะระยะไปมา
คือพอเราตีฝั่งเราตีตัวหนึ่งอ่ะอีก 3-4 ตัวมันยังเป็นตัว damage ไง ผมว่าเขาน่าจะเล่นรวมกลางแน่เลยว่ะ
เอา
นั่นน่ะ มา เล่นกันนาตายานี่แหละแม่ง combo season 1 สองคน combo แรกน่าจะไม่ตายว่ะ
ไม่ตาย ถ้ามีค่าสองตายแน่นอน
เอ้ยสปินเลยเหรออุ้ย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 อีก2 วิหนึ่งเอ้ย ซาเอ้ยพี่อุตส่าห์จับภาพเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็บอกรู้ว่ายังไม่มีท่าสอง ก็บอกเลยว่าถ้ามีท่าสองยังไงก็ตาย
<laughs>
มามามาปั๊บปั๊บ
มาฟ้ามาไวโอตีเว็บเสร็จมาเลยมา แป้งมานี่แป้ง ไปไล่เขาในป้อมอีก เอายอนนะยอนนะ
พี่ปอยพี่ปอย
พี่ดึงยอนมาไง
แป้งแป้ง
ดึงเข้าให้ลิงทุบเลยพี่ถ้ารวมอ่ะใช่ใช่ คอมโบในฝันใช่ไหม
อันเนี้ย คุณโดน้
โอ ย มีท่าเต้นปะไม่มีท่าเต้นเหรอ เดินกลางต่อเดินกลาง
ฝั่งเขาไม่มีใครออกของลงด้วยนะที่จึงสบายเลย
ได้
ลิกินดู
มานี่ ตุยครับตุยเหรอ
ไม่มี skill หนียังไงก็ตายบอกเลย ไล่ฆ่าเลย
ไหลคาเลย
เรื่อง
ไม่ค่อยหิวเลยนะ มานี่ย้อนมานี่ เดินใกล้ๆพี่ไว้เดินใกล้ๆพี่ไว้ เดินหาเลยเดินหาเลย เดินหาเลย
ของจัง
มานี่ย้อน
ไม่ต้องดูก็ตาย
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น บับแดงบับแดง มาบนมาบนมาบน
เอาบัฟก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
การที่แรกหนึ่ง
โอ้ยติดคลิปมือ คลิปมึงบังกูไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหไม่ถึง แวนเอาแวน
ย้อนยิง อู้ย้อนยิงแม่นอยู่นะ
ดู ดู มันน่า
10 วิมีดึงครับ10 วิมีดึง เอาโล่ดีกว่านะเกมนี้นะไม่ต้องเอาล้างเอาอะไรนะ
ว่าเลย แวนเอาเวทที่
แรงใช่ไหมเมื่อกี้
โป้งเดียว
อันตียัดหน้าเลย
ต้องมันเนี่ยมันน่าแต่มันสู้เขาไม่ได้หรอก
ย้อนฟิกเกอร์ย้อนฟิกเกอร์ อู้เจ็บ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  เหี้ย
มามามาที่มา
มา ไม่คิดจะให้กูกลับบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยซ่า มานี่
เรื่องแบบคนหิวหิว
อู้ดูดไม่ติดครับผมอนาถเลย
โยนค่ะโยน
อนาถเลยว่ะช็อตเนี้ย
แวนแวน
โอ้ยแวนติด slow อยู่แวนติด slow อยู่ ถูก
สวย
อ้าววิ่งหาย้อนย้อนผลัก นั่นแน่แน่ล่างล่างล่างอย่าลืมเว็บด้วยอย่าลืมเว็บด้วย ลิงไหวเหรอแค่นั้นนะ
มามา
ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ไม่ถ้าไม่มีใครปล่อยก็ได้
มาพี่มา
ทันเปล่าวะ
มาเอาคนก็ได้
ไอ้เหี้ยเฉียวหน้า
เขายืนอยู่เฉยๆค่ะ
<laughs> กะว่าดึงดักแล้วไงเมื่อกี้
เอา
เอาป้อมหน่อยเอาป้อมหน่อย
เข้ากลางให้หน่อย เข้ากลางให้หน่อย เอาล่าสุดไม่มีคนเข้าให้แล้วกลาง
กลางกลาง
ไม่ไป
อ๋อมันไปดันบนอยู่ไม่เป็นไรกลางไม่มีคนดันครับ
เสียดายกีปะดิ
เสียดายเว็บใช่ไหมเออพี่ก็เสียดายเว็บ
ปลาฟ้าปลาฟ้า
<laughs> มาดิมาดิสัตว์มาดิ มาดิดูดขู่ด้วย
เอาดีนะ
มานี่ มานี่ ไปเทลต่อเทลต่อเทลต่อใครโผล่แมปแม่งวิ่งหาอย่างเดียวเลย
แต่จะเอาให้ยืน เดินไม่ออกเห็นปะ
แน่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  โอ้ย ไปไหนเรา มาดิสองบัฟฟ้ามาเอ้ยกลาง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 
กลางกลาง
ลิงลิงทุบบนไปลิงทุบบนไป ป้อมกลางแตกว่ะเสียดายจัง ไปไหนวะเนี่ย
เคลียร์กลางค่ะ
เคลียร์กลางไปก่อนเคลียร์กลางไปก่อน
กลางคืนได้ปะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ กดของลมนะกดของลมนะ
เอาดิเอาดิพี่ดึงพี่ดึงดิ พี่ดึง
<laughs> ตีป้อมตีป้อมต่อตีป้อมต่อ มานี่ย้อนมานี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูตายกูตาย ยันดีดมาไม่ทันว่ะเอ้ย นิดเดียวนิดเดียว มันเริ่มสนุกนะเนี่ย
แป้ง
ทุบลมลิงทุบลมถ้ามันหายตัวทุบลมเลยเพื่อนเออ จบได้รีบจบนะจบได้รีบจบนะเลทเราเล่นยากนะ ฮ่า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 มึงดูแก๊กหัวเราะกัน legendary เลย <laughs> ซา legendary แล้วอ่ะ โอ้ย มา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 
เอาดิเอาดิ โอ้โห
มันกดพันนิดแล้ว5 วิ 4 3 2 1ไปไหนแล้วมอบมอบมอบ
ปิดปวดดิ โอ้ดึงออกจากมังกรเฉยอ่ะ
มอบมอบ3 2 1ย้อนมานี่ย้อนไอ้ มีของโลมอยู่มีของโลมเป็นโล่นะครับ1 0ดึงเทลอุ้ย แม่งกูนับวิอย่างกับระเบิดเวลา
แตกแล้วนะ
โอ้ยกดของโลมไม่ทันโทษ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  ยืนคุมยืนคุม ย้อนมานี่ย้อน
แล้ว
ไปแล้วจ้า มีดึงแล้วมีดึงอีกแล้วมีดึงอีกแล้วมีดึงอีกแล้ว
มาดิมาดิ มามามา
ไอ้ ไปแล้วไปแล้ว ขอรีก่อนนะเดี๋ยวตุย ผมว่าลิงไม่ต้องฟาร์มแล้วแหละเดินเกมแก๊กทุบให้หมดเลย ตอนนี้ไม่ต้องฟาร์มแล้วเพื่อน เราไล่จบบ้านอย่างเดียวเลย ไซส์เขียวแล้วกันเนาะเสื้อเขียวแล้วกัน
พี่มาพี่มา
พี่มาพี่มาพี่มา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 
แมนแมน
โอ้ยแวนเห็นแวนเห็นแวนเห็น รีบจบได้รีบจบ อย่าปล่อยเลทอย่าปล่อยเลท <laughs> ไอ้เหี้ยเจอหน้าแก๊กวิ่งหลบหมดเลย
เอ๊ะยินดี
มานี่
เสียข้าวเลย
มานี่5
ไม่กล้าหรอก
วิ 4 3 2 1โอ้โหเริ่มดึงไม่โดนแล้วว่ะ <laughs> เริ่มดึงไม่โดน
ถึงไม่โดนแม่แพ้นะ
เริ่มดึงไม่โดนแล้วว่ะ ดูดเคลียร์เว็บก่อนเลย
มาช่วยหน่อย
เขาตีดักอยู่นะเขาตีดักอยู่นะ อ้าวรัดได้ครับผม รัดได้ครับผม
แวนที่แวน
ยิงหาเลย มานี่แวนมานี่เพื่อน เอื้อหลบได้เหรอ ตุยซะอิซ่าตุยซะ อ่ะไม่มีใครเอารถถังขึ้นมาว่ะ
ไอเทลไอเทล ที่มาดิ
เอ้ยคลิปบนยังอีกชุดนึงอะ
ของเพื่อนตายหมดจริงครับ
พี่ไปไม่ได้อะพี่จะเอาป้อมบนอะ
ข้างล่าง ข้างล่างโดนดันอยู่นะ แป้งระวังอย่าเดินคนเดียว
พี่ให้ป้อมตีพี่ก่อนอย่าเพิ่งตีมังกร
มันดันล่างยาวเลยนะ
ตีป้อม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  มันกลับมาแล้ว
จากตรงไหน
เอื้อ
ไม่คุ้มนะแบบเนี้ย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย อู้ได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 ้ โอเค ไอ้ซ่าซ่าขึ้นบนซ่าขึ้นบนอย่าลงล่างขึ้นบน ป่าบอล โบ๊ะไปทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลยังไม่มา
เรียบร้อยเอ็นดอเหี้ยเพื่อนไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่ทันแล้ว เมื่อกี้เจ้า
เดี๋ยวนะ
เราต้องเอา
ป่าออกของกันเวทมาทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ
เอเรนดอร์อ่ะ
กลัวโดนแวนชุดเดียวหายมั้ง ออกแค่นั้นมันก็ยังหายอยู่ดีเพื่อน ออกแค่นั้นมาก็ยังหายอยู่ดีถ้าโดนหนึ่งชุดเต็มๆอ่ะ
เออ เข้าใกล้ก็ไม่โดน มันก็โดนเต็มๆอยู่แล้วมันไม่พอหรอกแค่นั้นน่ะ
มาทำล่างมาครับทำล่างมา อยากตีป้อมไม่แตกมากเลยเดี๋ยวคลิปมันเดินสโลว์อยู่ไง
นั้นน่ะ
โอ้โห ยังดึงไม่โดนอีก มาดัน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  เออมานี่เทล อุ้ยมันนันตีอ่ะ อู้เจ็บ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 อุ้ยเจ็บเจ็บ กูดึงใครเนี่ย <laughs> เออวิถอนเอ้ยไอย้อนเดี๋ยวนะขอรีก่อนนะ เหมือนระเบิดเวลา <laughs>
ที่เรามาแนวซ้าย
เข้า Dark Slayer แล้วเอลซ้ายเอลซ้ายน่าจะมีคน
แนวขวา
เพราะแวนเพิ่งอยู่ตรงซ้ายเมื่อกี้เนี่ย
อืม โน่นนู่นอยู่นู่น ในป่า
ย้อนขวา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  เธออยู่ไหน
เห็น
โอ้ไม่ทันว่ะ นี่ไงเริ่มแรงแล้วนะของเขาเริ่มแรงแล้วนะ
มันกินนะมันกินอยู่นะ เอาไปกินเลย
โอ้โหเพิ่งมีดูดเพื่อน ชิบหายแล้วกู ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่หรอมันโตมันออกของกูส้นตีนมา
ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อนขอโทษได้ไหมล่ะ <laughs> อันตีดูดเพิ่งมาเมื่อกี้
ต้องถ่ายดูเลือดชิ้นแรกทิ้งไปเลย
อ้าวไปเล่นสายดูดเลือดเหรอ ออกสะท้อนดีไหมเนี่ยออกสะท้อนแล้วกันมากูจะให้ยืนให้ตีเลยมา ตัวเรา mobility สูงครับทำเว็บซ้ายขวาให้สูงเลย
ต่อไปออก ต่อไปออก แป้งอ่ะ ออกจากก่อนเล็กก็พอ
ออกโบเคนก็ได้ครับ โบเคนจะตีแรงกว่านะฝั่งเขาไม่มีใครยืนหนาๆนะครับ มีแค่เทลออกของแท้ง2ชิ้นก็ไม่ได้เยอะนะ เขาไปแล้วเขาไปแล้วทำกลางมาหน่อยทำกลางมาหน่อย
แป้งไปยืนหลังพี่โมเลย ยืนข้างหลังนะ
โอ้ยดึงไม่ติดว่ะ
ต้องบุญดัน
บนเราคลิปใหญ่อยู่แล้ว มา โอ้ดึงไม่โดนแล้วว่ะหลังๆเนี่ย
ต้องกลับ
กลับคนหนึ่งก็ได้ครับ
ลิงจะไปไหมลิงไปเลย
ลิงไปใช่ไหมอู้ยอนซอยแรงชิบหายแป้งอย่าลึกแป้ง อย่ากิ้งเข้าป้อมเขาดิ
แป้งอยู่ข้างหลังพี่โม
กิ้งเข้าป้อมเขาทำไมอ่ะ ดักอยู่ในป้อมดักอยู่ในป้อมเอาป้อมให้หน่อย โอ้ละนอ เย็ดเคเกือบแพ้เฮียเกือบขายขี้หน้าเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เกมเล่นโคตรง่ายเลยแต่เรา
ทำให้เล่นยากทำไมล่ะเกมเล่นตั้งง่าย แก๊กท้ายเกมทำอะไรไม่ค่อยได้ท้ายเกมจริงๆอ่ะท้ายเกมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแก๊กมันเป็นตัวพลิกเกมอยู่แล้วครับ แก๊กมันเล่นได้ทั้งเกมนะถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะแต่ถ้าเล่นคนเดียวไม่ว่าต้นเกมกลางเกมท้ายเกมมันเล่นยาก
ผมก็ต้องเรียนดับแป๊บนึงนะ
โอเคจ้า เกือบล่วงเมื่อกี้เนี่ยเกือบแพ้ เออ ขอส่องก่อนขอส่องก่อนมีสาวเปล่า โอ้มีแต่รูปการ์ตูน เฮ้ยเฮ้ยแมว นึกว่ารูป คน มันจะรูปการ์ตูนหมดเลยวะ <laughs> เอเอเลนดอร์กูโลกเลยออกของออกมูลาด้วยไม่ต้องออกมูลาจริงๆอ่ะยิ่ง late game ก็ไม่ต้องออกก็ได้เพราะฝั่งเขามัน carry 5ตัวไง มันไม่มีใครหนาเลยครับมันมีแต่ตัวบางๆหมดเลย ซึ่งถ้าตัวบางๆเยอะๆครับออกโบเคนจะคุ้มกว่ามูลานะ มูลา late game ไว้ที่ตีป้อมได้อย่างเดียวอ่ะตีคน ถ้าวัด damage นะระหว่างมูลากับโบเคนนะครับตี carry โบเคนจะเร็วกว่านะจะตีแรงกว่าด้วย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันทุกคืนในไลฟ์ในเพจนะครับ ฝากเพจด้วยนะฝากเพจด้วยนะครับ